ริญธรรมไหม
เจริญธรรม3 2 1เจริญธรรมสมดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรานะคะเราอยู่ที่อาคารบวรบริเวณ ร้านขายสินค้านะคะค่ะ
ค่ะ เราอยู่โซนไหนกันคะน้องฟ้าตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่โซนน้ำมันพืชนะคะ กับน้ำตาลทรายค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่ยังไม่เปิดร้านค่ะ น้องฟ้าเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศในเช้านี้
บรรยากาศในเช้านี้เนี่ยมีผู้ ที่จะซื้อสินค้าเนี่ยมาตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดเลยนะคะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ ค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ พี่น้องเราก็กำลังต่อแถวกันยาวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนบ้างคะน้องฟ้า
ไม่ว่าจะเป็นร้านน้ำตาลทรายร้านน้ำมันพืชและร้านไม้กวาดนะคะ
โอเคค่ะ แล้วบรรยากาศในเช้านี้นะคะ ก็อุดหนาฝาคั่งกันในทุกๆร้านเลยค่ะ นี่นะคะ
ค่ะ
เราก็นี่นะคะ ตอนนี้น้ำมันเริ่มจะเปิดแล้วค่ะน้องฟ้า
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศข้างในกันนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ในบรรยากาศของร้านน้ำมันนะคะ ก็เริ่ม ทยอยให้พี่น้องในแต่ละท่านนะคะ ค่อยๆเข้าไปค่ะ ไปครั้งละกี่ท่านคะน้องฟ้า
ข้างละ10 คนนะคะ
นี่ค่ะ
และจำกัดท่านละ2 ขวดเท่านั้นค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศของการที่เราค่อยๆให้พี่น้องเราเข้าไปเลือกซื้อสินค้านะคะ แล้วก็ออกมาค่ะน้องฟ้า
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ปล่อยแถวครั้งแรกออกไปแล้วค่ะน้องฟ้า
ค่ะ นี่นะคะที่เราเห็นท่านผู้ชม
นี่นะคะก็กำลังเข้าไปอีกชุดหนึ่งค่ะน้องฟ้า
ค่ะ
บรรยากาศเป็นไปยังไงบ้างคะน้องฟ้า
บรรยากาศเนี่ยเป็นไปอย่างอุ่นหนาฝาคั่งแล้วค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เริ่มทยอยเข้ามาในชุดที่2แล้ว แล้วก็กำลังจะจ่ายเงินนะคะ น้ำมันในวันนี้เราก็จะใช้เป็นวิธียังไงคะฟ้า
ก็จะเป็นวิธีคือให้จำกัดท่านละ2 ขวดก็จะเป็นการมีการผูกเชือกไว้เพื่อให้ง่ายดายสำหรับการถือค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นการลดโลกร้อนด้วยใช่ไหมคะ ที่เราไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็สะดวกสบายด้วยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศของการชมร้านน้ำมันพืชนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในร้านต่อไปค่ะ
ค่ะเจริญธรรม
ดีค่ะ